รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกร่วมกับบริษัท สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง เสนอ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคนไทยทั้งประเทศและคนไทยที่อยู่ในอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศทั่วโลกเข้าสู่รายการ วาไรตี้สี่ภาคค่ะ
ทัวร์บุรีรัมย์ตามหาผ้าพื้นเมืองรายได้หลายแสนบาท เปิดตำนานการพยากรณ์รูปแบบใหม่ จากภูมิปัญญาไทยสู่ระบบไพ่สากลกับอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมก แซบซีดโดนใจ แกงปลาช่อนผักแขยง เมนูเด็ดต้องลอง
รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวหลากหลายในเมืองไทย ทั้งสถานที่ท่องเที่ยวอาหารการกินวิถีชุมชน รวมทั้งแขกรับเชิญพิเศษในช่วงบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคค่ะ และวันนี้ปอมายืนอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุงปตท ซึ่งเป็นสถานที่ที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ที่แห่งนี้เกิดขึ้นบนพื้นที่ สิบสอง ไร่ค่ะ ในอดีตที่ผ่านมานี่เป็นป่ารกร้างนะคะ แต่ว่าปตทเข้ามาพัฒนาจนกลายเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีพันไม้หลากหลายชนิดให้เราได้เรียนรู้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพันไม้ดั้งเดิม รวมทั้งสายพันธุ์ต่างๆกว่า สองร้อยห้าสิบ ชนิดเลยนะคะ อีกสักครู่เราจะเข้าไปชมด้านในกันค่ะ แต่ว่าตอนนี้เริ่มกันเลยกับวิถีสี่ภาค วันนี้น้องปุ๊กกี้จะพาไปเที่ยวที่จังหวัดบุรีรัมย์ตามเธอไปเลยค่ะ ช่วงวิถีสี่ภาค สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว
โอละนอ ดวงเดือนเอ๋ย พี่มาเว้ารักเจ้าสาวคำดวง สวัสดีค่ะคุณผู้ชม แหมเปิดมาเจอปุกกี้ร้องเพลงแบบนี้นะคะ ไม่ได้จะซ้อมไปประกวดร้องเพลงที่ไหนนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะ จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปชมแหล่งที่มาของเพลงลาวดวงเดือน ที่มีความเกี่ยวข้องกับผ้าไหมของจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ พร้อมหรือยังคะ งั้นตามปุกกี้มาเลยค่ะ ไปค่ะ บุรีรัมย์เมืองแห่งความรื่นรมย์จังหวัดที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ของวัฒนธรรมของกลุ่มคนหลากหลายเชื้อชาติ อีกทั้งยังถ่ายทอดความเป็นอัตลักษณ์ลงในภูมิปัญญาพื้นถิ่น หนึ่งในนั้นก็คือผ้าไหมบุรีรัมย์จนถูกยกให้อยู่ในคำขวัญของจังหวัดที่ว่า เมืองปราสาทหิน ถิ่นภูเขาไฟ ผ้าไหมสวย รวยวัฒนธรรม เลิศล้ำเมืองกีฬา การปลูกหม่อนเลี้ยงไหม และการทอผ้าไหมของชาวจังหวัดบุรีรัมย์นั้น ถูกสืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นนานหลายทศวรรษ และได้มีการส่งเสริมอย่างจริงจัง ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เพราะได้มีการจัดตั้งสถานีเลี้ยงไหมปลูกหม่อนขึ้น อีกทั้งกรมหมื่นพิชัยมหินทโรดม พระราชโอรสลำดับที่ สามสิบแปด อธิบดีกรมช่างไหมคนแรก ได้มีการเสด็จตรวจเยี่ยม และยังได้นิพนธ์เพลงลาวดำเนินเกวียน หรือที่เรารู้จักกันดีในเพลงลาวดวงเดือนนั่นเองค่ะ และตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมคะปุกกี้ได้แปลงโฉมเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้ใส่ผ้าซิ่นตีนแดงนะคะ เป็นผ้าไหมลายนกยูงค่ะ เป็นสิ่งที่สร้างมูลค่าให้กับชุมชนแห่งนี้ด้วยค่ะ และวันนี้ค่ะเราจะมาคุยกับประธานกลุ่มทอผ้านะคะ สวัสดีค่ะคุณแม
ค่ะส่วัสดีค่ะกลุ่มชาวบ้านยินดีต้อนรับน้องปุ๊กกี้
ค่ะ
และรายการวาไรตี้สี่ภาค เอกลักษณ์ของบุรีรัมย์เรามีเนาะเราจะทำเป็นผ้าหางกระรอกคู่ตีนแดงค่ะ
ค่ะ
มันโดดเด่นกับตีนแดงอะค่ะ และก็บวกหางกระรอกคู่อะค่ะค่ะถ้างั้นไปชมได้เลยค่ะอยู่จ้า
พาไปชมหน่อยได้ไหมคะ ไปค่ะ แล้วกว่าจะมาเป็นผ้าไหมอันทรงคุณค่าให้เราได้สวมใส่กันนี่นะคะ คุณแม่หานได้บอกกับปุกกี้ว่า มีวิธีการทำหลายขั้นตอน ทุกเส้นไหมที่ทอลงบนผืนผ้า ต้องพิถีพิถัน และมีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่ง เพื่อให้ผ้าไหมบุรีรัมย์เป็นสินค้าที่มีความสวยงามและมีคุณภาพ แล้วลายไหนคือลายที่ยากที่สุดคะ
จะเป็นนกยูงค่ะ ไอตัวลำของนกนะคะมันจะเยอะ เก้าสิบห้าลำอะค่ะ ถึงจะเป็นตัวนกยูง
สร้างรายได้ให้กับชุมชนต่อครัวเรือนเดือนละเท่าไหร่
คนละ หมื่นห้า เป็นความภาคภูมิใจของพวกกลุ่มแม่ด้วยนะคะ
โอเคค่ะ คุณผู้ชมก็อย่าลืมมาอุดหนุนใช้สินค้าไทยกันนะคะ ก็จะได้ส่งเสริมอาชีพส่งเสริมรายได้ให้กับพี่น้องชาวบุรีรัมย์ด้วยค่ะ ขอบคุณคุณแม่มากนะคะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
และนี่คือความสวยงามของวัฒนธรรมพื้นถิ่นที่เป็นมรดกตกทอดทางภูมิปัญญาจากบรรพบุรุษ ส่งเสริมสร้างรายได้ จนกลายเป็นเมืองแห่งหัตถกรรม และเป็นแหล่งทอผ้าไหมที่สวยงาม จนมีชื่อเสียงไปทั่วประเทศ และที่สำคัญยังสร้างความภาคภูมิใจให้กับชาวบุรีรัมย์อีกด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณน้องปุ๊กกี้มากค่ะ จากจังหวัดบุรีรัมย์กลับมาที่นี่ ศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุงปตท เราอยู่ในส่วนการจัดแสดงกลุ่มเมล็ดไม้วงยางหรือเมล็ดมีปีกนั่นเองนะคะ ว้าว เป็นความรู้มากๆเลยค่ะ แต่ตอนนี้เราจะพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาห้ามพลาดกับแขกรับเชิญพิเศษในช่วงบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคค่ะ ช่วงคนดีสี่ภาค สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว คนดีสี่ภาคของเราในวันนี้เป็นอาจารย์ผู้มีความรู้ความสามารถเรื่องการดูดวง ในชื่อพรหมญาณศาสตร์ เป็นที่รู้จักและยอมรับอย่างแพร่หลายในวงการโหราศาสตร์ไทยมากว่า สิบห้า ปี ควบคู่กับการทำธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพ จนประสบความสำเร็จอย่างงดงามเป็นบุคคลผู้เปี่ยมไปด้วยคุณธรรมจริยธรรม เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และแบ่งปันสู่สังคมมาอย่างต่อเนื่อง วันนี้ท่านจะมาบอกเล่าประสบการณ์ และคำแนะนำเกี่ยวกับการดูดวงที่มีเส้นบางๆกั้นอยู่ระหว่างความเชื่อความศรัทธากับความงมงาย จุดสมดุลต้องเป็นอย่างไร พร้อมกับการเปิดเผยเรื่องราวความสำเร็จของพรหมญาณศาสตร์ ที่สามารถช่วยเหลือผู้คนมากมาย ให้มีอาชีพมีรายได้จากการดูดวงทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร เราไปหาคำตอบกับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค อาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกข์ และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาเรียนรู้พรหมญาณศาสตร์ให้มากขึ้นกับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค อาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกข์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อาจารย์คะมาถึงวันนี้กี่ปีแล้วคะสำหรับพรหมญาณศาสตร์ค่ะ
ถ้านับตั้งแต่การคิดค้นไพ่พรหมญาณจนถึงการเผยแพร่จนถึงปัจจุบันนะครับ ก็ครบรอบ สิบห้า ปีพอดีขอ้งศาสตร์ไพ่พรหมญาณพยากรณ์
โอ สิบห้าปีมีลูกศิษย์ไปแล้วกี่รุ่นคะ
ครับ โอ้ตอนนี้เข้ารุ่นที่ หกสิบสาม นะครับคนที่อบรม้เนี่ยผมว่าถ้านับจากการเรียนผ่านสถาบันเนี่ยประมาณเกือบ
โอ
สามพัน คน ยังไม่นับคนที่ซื้อหนังสือแล้วไปศึกษาเอง ผมว่านับเป็นแสนคนนะครับ
โอ้โห
ต้องบอกว่าพรหมญาณพยากรณ์เป็นศาสตร์ของประเทศไทย คิดค้นด้วยคนไทย และที่สำคัญคือสร้างประโยชน์ให้กับคนไทยในเรื่องของการสร้างอาชีพสร้างงาน และเลี้ยงดูครอบครัวได้เนี่ยมากมายเหลือเกินปอ
ยกตัวอย่างนิดนึงได้ไหมคะ
น้องแขกเนี่ยนะครับก็มีงานประจำแล้วก็ขายของออนไลน์ไปด้วย ช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยปรากฏว่าขายของไม่ได้ งานประจำก็ถูกออกมาเรียนไพ่พรหมญาณได้ไม่ถึง สามสี่ เดือนนะครับ ปรากฏว่าเขาก็ดูดวง ผ่านออนไลน์
ค่ะ
นะฮะเก็บค่าดูก็น้อยมากหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเก้าสิบเก้าบาทนะครับแต่เชื่อไหมครับปอวันหนึ่งเขารับประมาณสิบคิว
โอ้โฮ
สิบคิวก็ตกเฉลี่ยวันละ สองพัน บาท
ค่ะ
สิบวัน สองหมื่น
ค่ะ
เนี่ยคือเป็นรายได้ที่เขาเลี้ยงครอบครัวได้อย่างมีความสุขมากเคสที่ประทับใจคือของพี่กุ้งพี่กุ้งนี่แม่เลี้ยงเดี่ยวพี่กุ้งนะครับดูดวงเกือบสิบปีแล้วส่งน้องสองคนเนี่ยเรียนทั้งจุฬาเรียนทั้งออสเตรเลีย
ค่ะ โอ้โฮ
จบเรียบร้อยแล้วซึ่งเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มาก
เรียกได้ว่าความสำเร็จที่เกิดขึ้น นั่นก็คือความที่ดูแล้วแม่นยำถูกต้องตรงนั่นเอง
พรหมญาณพยากรณ์เกิดจากการที่ผมนะครับเอาหัวใจของโหราศาสตร์ไทยทั้งในและต่างประเทศรวมถึงโหราศาสตร์สากลที่ถ่ายทอดกันมาเป็นระยะเวลาหลายพันปี
อืม
แล้วมาสรุปเป็นภาพง่ายๆเพื่อใช้เป็นสื่อในการทำนายทายทัก
ค่ะ อืม
ฉะนั้นเวลาที่เราดึงรูปภาพรูปไพ่ออกมาเนี่ยคนไทยจะรู้เนื่องจากผมเอาตัวละครของวรรณคดีไทยนิทานพื้นบ้านเทพพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาอธิบายดวงของคนนั้นๆ
ค่ะ อ๋อ
พรหมญาณพยากรณ์จึงเป็นศาสตร์ที่มีความเป็นสากลและเน้นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของความเป็นไทยสูงมากง่ายๆเลยไหมฮะถ้าเรารู้จักไพ่พระพิฆเนศปางราชาโชคเนี่ยเวลาจับได้ไพ่ไปนี่คือเราจะประสบความสำเร็จเยี่ยงพระราชาเช่นเดียวกันกับเรื่องของวรรณคดีไทยอย่างไพ่พระรามนางสีดาอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
มันจับปุ๊บถามถึงเรื่องความรักในปอมันรู้เลยว่าเป็นช่วงของการมีความรักที่อบอุ่น
ค่ะ
การแต่งงานการมีชีวิตคู่
แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นตัวแทนของความรักที่ไม่สมหวังจะต้องเป็นไพ่ใบไหนคะ
จริงๆก็มีเยอะครับอย่างเช่นพระอภัยมณีกับนางผีเสื้อสมุทรในไพ่ใบนี้แทนเรื่องของความรักที่คนสองคนที่มันแตกต่างกันราวฟ้ากับดินผู้หญิงที่กำลังเรียกร้องขอความรักจากผู้ชายแล้วไม่ได้ซึ่งยุคนี้เป็นยุคที่คนทุกข์ในเรื่องของความรักกันมากนี่เป็นไพ่พรหมญาณพยากรณ์ทั้งหมดทั้งสำรับนะครับจะมีทั้งหมดเจ็ดสิบเอ็ดใบไพ่ที่แถวสูงสุดเนี่ยจะเรียกว่าไพ่ครูปอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะมีไพ่พุทธเจ้าหลวงพ่อฤาษีลิงดำท้าวมหาพรหมและพญาพิเภก
ค่ะ
ซึ่งผมเนี่ยให้ความเคารพเป็นครูบาอาจารย์สูงสุดในศาสตร์แห่งไพ่พรหมญาณพยากรณ์นะครับถัดมานะครับจะเป็นไพ่ของเทพประจำวันเกิด
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งแทนคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันในหนึ่งสัปดาห์แถวนี้ก็จะเป็นไพ่ประจำราศีเกิดหรือเดือนเกิด
อ๋อ
ส่วนไพ่ในแถวสุดท้ายเนี่ย
ค่ะ
จะเป็นไพ่เรียกว่าเทพประจำฐานพยากรณ์สามสิบหกใบซึ่งเป็นตัวแทนของวันที่เกิดของบุคคล
อ๋อ
ตั้งแต่วันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกจนถึงวันที่สามสิบเอ็ด
หลังจากก็จะเป็นไพ่พญายมราช
ยมราช
อ่า
ฉะนั้นใครเกิดวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมเนี่ยไพ่ใบนี้จะเป็นตัวแทนวันเกิดของเขาในเดือนนั้นที่ลงท้ายด้วยคม
อืม ค่ะ
แต่หมายเลขสามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหกเนี่ยมันเป็นไพ่เหตุการณ์ในยุคปัจจุบัน
อืม
ที่มันมีสถานการณ์ที่มันโดดเด่นและก็ชัดเจนมากในยุคแบบนี้
พระอาจารย์คะขั้นตอนที่จะดูเนี่ยต้องมีพิธีมีอะไรยังไงหรือเปล่าคะ
จริงๆถ้าถ้าทำถูกต้องจริงเนี่ยก็จะต้องมีการไหว้ครู
ค่ะ
แล้วก็ตั้งสมาธิทั้งคนดูแล้วก็หมอดูนะฮะเพื่อให้คำพยากรณ์มีความแม่นยำแต่จริงๆเวลาถ้าเราดูกันทั่วๆไปเป็นการตัวอย่างเงี้ยก็ไม่จำเป็นต้องขนาดนั้น
อืม ค่ะ งั้นปอจับไพ่ได้เลยใช่ไหมคะ
ได้อยากถามเรื่องอะไรครับ
เรื่องการเงินนะคะ
อ
เรื่องเศรษฐกิจืของเราเลยค่ะอย่างนี้
ม ของปอนะครับไพ่พญายมราชต้องบอกว่าคนเห็นไพ่ไม่รู้จะกลัวแต่ว่าถามธุรกิจการเงินแล้วถ้าปอเป็นคนดีนะ
ค่ะ ค่ะ
ทำดีต้องขึ้นสวรรค์ทำดีต้องขึ้นสวรรค์ถูกไหม
เป็นคนดีค่ะปอเป็นคนดี <laughs> ค่ะ
แสดงว่าถ้าเกิดกิจการสิ่งที่ทำมันทำเพื่อประโยชน์ของคนหมู่มากหรือประโยชน์ของคนในกลุ่มของเราบริษัทของเราเราทำตั้งใจทำดีเราก็จะประสบความสำเร็จธุรกิจนั้น
ค่ะ ฟังแบบนี้แล้วถ้าใครสนใจอยากจะมีความรู้เรื่องพรหมญาณศาสตร์ แล้วสามารถนำไปประกอบอาชีพสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว รีบติดต่อมาเลยนะคะ อาจารย์บอกว่ายินดีต้อนรับมากๆค่ะ
สิบห้าปีของการดูดวงเนี่ยผมจับจุดได้อย่างหนึ่งว่าชีวิตคนเราเนี่ยรักสุขเกลียดทุกข์
อืม
เราบางครั้งเจอปัญหาอะไรบางอย่างเราแก้ไขไม่ได้เราปรึกษาใครไม่ได้สิ่งที่มันช่วยได้อย่างหนึ่งมาปรึกษาผู้รู้ซึ่งมีศาสตร์แห่งการพยากรณ์ที่ถูกต้องนะ
อืม ค่ะ
คนเหล่านี้ก็จะได้รับคำแนะนำที่ถูกต้องนี่คือประโยชน์ของการดูดวงหรือการเรียนรู้โหราศาสตร์
ค่ะ
แต่ย้ำอีกนิดนึงว่าปอการเรียนรู้โหราศาสตร์นั้นต้องศึกษาจากผู้รู้จริงและต้องไม่งมงาย
อืม
ต้องศึกษาด้วยปัญญาจะทำให้คุณมีเนี่ยเข็มทิศชีวิตเนี่ยไปได้อย่างถูกต้องและประสบความสำเร็จมาก
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นสิ่งที่เราได้สัมผัสกับพรหมญาณศาสตร์มายาวนานถึง สิบห้า ปีนะคะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างสูงเลยทีเดียว
ครับ ใช่
แล้วเกิดอะไรขึ้นคะทำให้ อาจารย์พรหมญาณหันเหไปทำธุรกิจแล้วกลายเป็นนักธุรกิจไปซะแล้ว
ความชอบส่วนตัวและชอบค้าขายวันนี้การทำธุรกิจของผมเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการทำธุรกิจเพื่อตัวเองมันกลับเป็นการสร้างอาชีพอีกอาชีพหนึ่งผมก็เลยคิดสินค้าหลายๆอย่างที่มีประโยชน์กับคนสามารถเข้ามาซื้อขายได้ความเชื่อก็จะมีเรื่องของหนังสืออย่างเงี้ยลูกศิษย์สามารถรับไปขายได้เลย
ค่ะ ค่ะ
หรือแม้แต่เรื่องของวัตถุมงคลกระเป๋ากระเป๋าสตางค์ชื่อว่ากระเป๋ามีตังค์อย่างเงี้ยนะครับคนเราพกอยู่แล้วเราจะใช้กระเป๋าให้เป็นสิริมงคลและถูกโฉลกกับคนเนี่ยได้ยังไงในต่างประเทศเชื่อไหมปอแบงค์หนึ่งดอลลาร์สหรัฐเนี่ยเป็นเคล็ดลับเครื่องรางของขลังที่นำมาพกเป็น
ค่ะ นะคะ
เครื่องดึงดูดทรัพย์
อืม
มหาเศรษฐีทั่วโลกจะนำแบงค์หนึ่งดอลลาร์พกไว้ในกระเป๋าเสมอ จะนำแบงค์หนึ่งดอลลาร์เก็บไว้ในเซฟเสมอเพราะเชื่อว่าเป็นแบงค์ที่ดึงดูดเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง
อืม อื ม อ๋อ
สินค้าความงามก็เกิดจากการที่ผมส่วนหนึ่งนะครับได้ศึกษาวิจัยในเรื่องของการดื่มน้ำแร่อัลคาไลน์หรือน้ำด่างธรรมชาติแล้วมันช่วยในเรื่องของผิวพรรณเรื่องของการดีท็อกซ์ร่างกายนะครับน้ำมันดีกับสุขภาพอยู่แล้วเราก็เลยเอาน้ำตัวนี้มาปรับใช้ในการทำเครื่องสำอางที่เกี่ยวข้องกับเครื่องประทินผิว
อืมอืม ค่ะ สนุกสนานทำธุรกิจแล้วแบ่งเวลายังไงกับพรหมญาณศาสตร์ด้วยค่ะ
<laughs> คืออาชีพหลักต้องบอกว่าผมมาเป็นนักพยากรณ์ฉะนั้นเรื่องการดูดวงเนี่ยทิ้งไม่ได้แต่เรื่องการเรียนการสอนเนี่ยมันเกิดจากการที่ผมเชื่อว่าโหราศาสตร์ไพ่พรหมญาณนั้นสามารถเรียนรู้ทำความเข้าใจและนำไปใช้ในชีวิตประจำวันและประกอบอาชีพได้เพื่อเน้นให้คนนำไปใช้และประกอบอาชีพสร้างรายได้ให้กับตัวเองกับครอบครัวได้
อืม ค่ะ ทราบมาว่าอาจารย์ต่อยอดเรื่องของการสอนธรรมะด้วยใช่ไหมคะ
คนเราเนี่ยถ้าไม่มีความทุกข์ ก็จะไม่มาดูดวงหรอก
ค่ะ
พระพุทธเจ้าตรัสเสมอว่าบุคคลใดเห็นทุกข์บุคคลนั้นเห็นธรรม
ค่ะ
ธรรมะนั่นเป็นเรื่องเครื่องชโลมใจ ธรรมะเป็นเครื่องที่ประทินปัญญา
ใช่ค่ะ
นะฮะฉะนั้นเวลาที่เราดูดวงมากๆเนี่ยเราก็รู้สึกว่าคนเหล่านี้ถ้ารู้จักธรรมะเบื้องต้นของพระพุทธศาสนา
อืม
เขาก็จะมีวิถีชีวิตที่มีความสุขผมก็เลยเปิดคอร์สสอนธรรมะ
อืม
ง่ายๆเป็นคอร์สสอนสมาธิขั้นพื้นฐานพรหมญาณพยากรณ์เนี่ยหลังจากที่เรามีลูกศิษย์เยอะนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นทุกปีคือเราจะมีงานไหว้ครูประจำปี
ค่ะ อืม
ซึ่งเป็นเรื่องของการระดมทุน
ค่ะ
เพื่อเอาไปทำบุญบูรณะวัดนะฮะที่วัดสะเกษและเป็นเรื่องปกติประจำปีเนี่ยแล้วก็จะมีบุญใหญ่ๆนี่ล่าสุดก็จะไปปิดทองพระที่สุพรรณอย่างเงี้ยครับจะเป็นกิจกรรมเรื่อยๆ
อืม คือสรุปแล้วอาจารย์จะทำงานด้านสังคมเนี่ยส่วนใหญ่จะเน้นเรื่องของศาสนาใช่ไหมคะ
นะครับ ศาสนาใช่ครับครับแต่ก็มีโครงการที่จะทำเรื่องของสังคมทั่วไปอย่างเช่นคอร์สปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ยนะครับในปีหน้าเนี่ยมีความตั้งใจว่าเราจะเปิดคอร์สสำหรับการปฏิบัติธรรมขั้นพื้นฐานให้กับคนที่สนใจทั่วไปเลยโดยไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเพื่อเป็นการฝึกฝึกฝนเรียนรู้ในเรื่องของธรรมะนะครับ
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะ อยากจะขออาจารย์ช่วยสรุปแล้วก็แนะนำให้ท่านผู้ชมหน่อยว่าเราจะจัดสรรความรู้สึกนึกคิดในจิตใจของเราอย่างไรระหว่างความเชื่อความศรัทธากับความเป็นจริงให้สมดุลกันค่ะ
ครับ ครับ คือหลักการของพุทธศาสนาเนี่ยพุทธศาสนาเนี่ยสอนอยู่เสมอว่าอย่าเชื่อในสิ่งที่เราตามตามกันมาหรือผู้รู้บอกเราจะบอกอย่างนี้ครับว่าความเชื่อเนี่ยต้องประกอบด้วยปัญญาเสมอศรัทธากับความงมงายเป็นเส้นบางๆมากแต่ถ้าคุณเชื่อแล้วสิ่งนั้นมันทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นมีความสุขกายสบายใจสิ่งที่คุณเชื่อไม่ไปกระทบสร้างความเดือดร้อนให้บุคคลอื่นความเชื่อนั้นก็ถือว่าเป็นความเชื่อที่ดีสำหรับตัวบุคคลของคุณเอง
ค่ะ
แต่จะย้ำอีกอย่างหนึ่งว่าสิ่งที่คุณเชื่อคนอื่นอาจจะไม่เชื่อก็ได้
อืม
ก็อย่าไปทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องของการเคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกัน
ค่ะ
ผมย้ำอีกนิดนึงนะครับในเรื่องของศาสตร์การพยากรณ์เนี่ยถ้าไม่มีผลดีจริงกับชีวิต
อืม
ทำไมอารยธรรมต่างประเทศถึงยังมีโหราศาสตร์
อืม
จีนก็มีฮวงจุ้ย
ค่ะ
ยุโรปมีเรื่องของ numerology เรื่องของหลักเลขศาสตร์
ค่ะ
เมืองไทยดูรากเหง้าของเรานะบรรพบุรุษของคนไทยเนี่ยพระมหากษัตริย์ตั้งแต่สมัยสุโขทัยอยุธยารัตนโกสินทร์มีโหราธิบดีสำหรับเป็นที่ปรึกษาในเรื่องของดวงบ้านดวงเมืองเช่นเดียวกันกับพรหมญาณพยากรณ์ปอผมเผยแพร่ศาสตร์มาตั้งแต่ปีแรกกังวลใจตลอดเวลาว่ามันจะอยู่ได้ไหมแต่อะไรก็ตามที่มันอยู่ได้ถึงสิบห้าปีเนี่ยมันผ่านการทดสอบมาได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนแล้วนะ
ค่ะ ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวแสนประทับใจและความพิเศษของการดูดวง จากความเชื่อและความศรัทธา สามารถต่อยอดสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับผู้คนมากมาย นับเป็นอีกหนึ่งศาสตร์ของการดูดวงที่ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง อย่างงมงายมีสติและโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเข้ามาทำความรู้จักและสัมผัสกับพรหมญาณศาสตร์ก็จะทราบว่าเป็นศาสตร์แห่งความรู้จากธรรมชาติจากความเป็นจริงสัจธรรมชีวิต
ครับ ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เป็นศาสตร์ที่สร้างคนสร้างอาชีพให้คนได้ด้วยนะคะด้วยความบริสุทธิ์จากใจของอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกข์บุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคที่เราภาคภูมิใจในวันนี้ค่ะ
ใช่
ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กลับเข้าสู่วาไรตี้สี่ภาคอีกช่วงนะคะ ตอนนี้ปออยู่ที่บริเวณกลุ่มเมล็ดไม้พืชชายน้ำ ซึ่งก็จะมีหลากหลายชนิดสายพันธุ์นะคะ อย่างเช่น กระพี้จั่น สาทร ตะเคราะห์ มะพร้าวป่า มะหวด แล้วก็แคนาด้วยค่ะ นอกจากนี้ก็จะมีกลุ่มเมล็ดไม้ที่เป็นอาหารและพืชสมุนไพร กลุ่มเมล็ดไม้ผลัดใบ และกลุ่มเมล็ดพันธุ์ไม้ท้องถิ่นไทย ซึ่งควรค่าแก่การอนุรักษ์เป็นอย่างยิ่งค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่ตัวอย่างเท่านั้นเองนะคะ ยังคงมีความรู้หลากหลายที่รอท่านผู้ชมอยู่ที่นี่ค่ะ แต่ตอนนี้ถึงเวลาอิ่มอร่อยได้ประโยชน์แล้วในช่วงเมนูสี่ภาคค่ะ
เมนูสี่ภาคของเราในวันนี้ เป็นเมนูที่ส่งตรงจากจังหวัดบุรีรัมย์กับเมนูแกงปลาช่อนผักแขยงจากร้านเป็ดย่างคูเมืองสาขาต้นตำรับ ส่วนประกอบมีดังนี้ ปลาช่อน ผักแขยง ผักชีลาว ใบมะกรูด ข่า ตะไคร้ พริกสับ มะเขือเทศสีดา เห็ดนางฟ้า หอมแขก มะกอก เกลือ น้ำมะนาว น้ำซุปโครงไก่ ซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตราฉลากทอง เริ่มต้นด้วยการนำเครื่องสมุนไพร ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด มะเขือเทศสีดา หอมแขก พริกสับ เห็ดนางฟ้า ไปต้มกับน้ำซุปโครงกระดูกไก่ พอน้ำแกงเริ่มเดือด ให้ใส่ปลาช่อน เพิ่มความเปรี้ยวด้วยน้ำมะนาว มะกอก เติมเกลือเพียงเล็กน้อย ปรุงรสความกลมกล่อม ด้วยซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตราฉลากทอง รอให้ทุกอย่างเดือด จึงใส่ผักชีลาว ผักแขยง คนให้ผักพอสลด ก็จะได้เมนู แกงปลาช่อนผักแขยง ที่หอมแซ่บนัวแน่นอนค่ะขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง สมาคมผู้ผลิตรายการภาพและเสียง ได้จัดพิธีมอบรางวัลเพชรกนก และกนกนาคราช แก่บุคคลและองค์กรที่ทำคุณประโยชน์แก่สังคมส่วนรวมและประเทศชาติ ซึ่งได้รับเกียรติจากคุณสุวัฒน์ ลิปตพัลลภ อดีตรองนายกรัฐมนตรี เป็นผู้มอบรางวัลแก่ผู้บริหารองค์กรทำดีอาทิ ดรสนั่น อังอุบลกุล คุณบริพันธ์ชัยภูมิ เป็นต้น
แสดงความยินดีกับทุกๆท่านนะครับที่ได้ทำความดีนะครับแล้วก็ได้รับเชิดชูเกียรติในขณะเดียวกันผมว่าก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ได้รับทราบเกี่ยวกับว่าถ้าเป็นทำความดีแล้วเนี่ยก็สังคมจะได้เชิดชูเกียรติให้ครับ
รู้สึกภูมิใจมากเลยครับ ที่เล็งเห็นความสำคัญขององค์กร ซึ่งเป็นสาขาเพลงลูกทุ่ง เราก็มีความรู้สึกว่ามีกำลังใจในการที่จะช่วยเหลือคนวงการลูกทุ่งสืบไปนะฮะ
นับเป็นรางวัลดังที่สร้างขวัญและกำลังใจ แก่บุคคลในหลากหลายสาขาอาชีพ ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง ในการสร้างสรรค์งานให้แก่สังคมสืบไป
และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวดีๆหลากหลายในเมืองไทยที่วาไรตี้สี่ภาคนำมาฝากท่านผู้ชมนะคะ โดยเฉพาะที่นี่ศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุงปตทที่ให้วาไรตี้สี่ภาคมาเยี่ยมชมค่ะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel สถานีรักโลกนะคะ วันนี้ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง อาทิตย์หน้า เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้าแห่งนี้ เราจะกลับมารวมพลังรักความเป็นไทย อนุรักษ์มรดกอันล้ำค่าไว้ให้ลูกหลานสืบไปในวาไรตี้สี่ภาค สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ